มาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นบ้างนะคะ คนร้ายบุกเดี่ยวเข้าไปทำทีเลือกซื้อทองอีกแล้วที่ร้านทองแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อาศัยช่วงจังหวะที่เจ้าของร้านเผลอๆนะหยิบทองเขาออกไป 5 เส้น เส้นละ 1 บาทนะคะ วิ่งออกจากร้านและที่สำคัญเนี่ยคนร้ายเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทไฟแนนซ์สิ่งที่เขาใช้เป็นพาหนะในการก่อเหตุก็คือรถที่เพิ่งไปยึดมานั่นแหละค่ะ แหมกำลังชี้ชวนชมทองอยู่ดีๆลายนั้นไหมลายนี้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เป็นผู้ประสบภัยเลย
ไปเลยนะคะไวมากนี่วงจรปิดดีนะที่ติดตั้งไว้เป็นหลักฐานนะคะร้านทองแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่ชุมชนบ้านโขดหินเขาไผ่ที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยอง
อ๋อ
บันทึกภาพได้ค่ะชายคนหนึ่งสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำเข้าไปเลือกซื้อสร้อยคอทองคำเจ้าของร้านก็นำสร้อยออกมาให้เลือก5เส้นน้ำหนักเส้นละบาทนะคะแล้วคนร้ายก็อ้างว่าจะซื้อไปให้เมียแล้วขอโทรศัพท์ถามเมียก่อนนะว่าชอบหรือเปล่า
อืม
เจ้าของร้านก็หันไปทางอื่นก่อนที่คนร้ายจะอาศัยจังหวะนั้นแหละหยิบสร้อยคอทองคำในถาดทั้งหมดวิ่งออกจากร้านไป
แต่ดูทรงแล้วไม่เหมือนทรงคนที่ปกติจะไปขโมยทองเหมือนกันนะเป็นเรา
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าทรงนี้เข้ามาแล้วก็คิดว่าคงมาหาซื้อทองของจริงนั่นแหละ
อืม
ทรงดีทำทรง
นะ
อา
ดี
แต่ไหนๆจะทำลูกกรงขนาดนี้แล้วเนี่ยอาจจะต้องต่อไปต้องเป็นประตูนิรภัยหรือเปล่าเพราะว่า
กดปุ่มปุ๊บล็อกเลย
หรือความจริงไม่ต้องกดปุ่มล็อก
ค่ะ
กดปุ่มเปิดให้เขาเข้าแล้วถ้าจะออก
ต้องกดปุ่มเปิด
เจ้าของร้านต้องเป็นคนกดปุ่มเพราะมันมีกรณีที่บางทีไปเจอประตูนิรภัยเสร็จปุ๊บพอโจรจะขโมยขโมยไม่ได้เขินเลยก็มีจำได้ไหม
ค่ะ
แล้วต้องแบบทำยิ้มยิ้มแล้วเอามาคืน
ก็โดนจับได้แต่คราวนี้อันนี้อาจจะยังไม่ได้ทำเพราะอาจจะต้องใช้เงินทองเพิ่มกว่านั้นสักนิดหนึ่งเอ้าหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วปั๊บเจ้าหน้าที่ลงสิ
ใช่พิสูจน์หลักฐานลงค่ะรวมถึงตำรวจสภ.มาบตาพุธด้วยเก็บรอยนิ้วมือแฝงและภาพจากวงจรปิดนำไปตรวจสอบกันนะคะขณะที่นายแก้วอายุ 65 ปีเป็นเจ้าของร้านก็เล่าว่าขณะเกิดเหตุจริงๆเนี่ยก็ไม่เชิงชะล่าใจหรอกรู้สึกเอะใจแปลกใจแล้วแหละเพราะว่าคนร้ายเข้ามาเลือกซื้อทองนานเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ลายที่ถูกใจสักทีแต่ตอนนั้นเนี่ยดันเผลอหันไปดูทองที่อยู่ในตู้คนร้ายก็เลยอาศัยจังหวะนั้นแหละหยิบทองวิ่งหนีออกจากร้านไปทันทีค่ะ
เขาอยู่ในร้านประมาณ30 นาทีแต่เราก็เริ่มสงสัยแล้วนะสงสัยแล้วทีนี้สุดท้ายเนี่ยเราหันมองสร้อยที่เรา ว่าจะนับสร้อยว่ามีกี่เส้นหันไปที่เขาคว้าวิ่งไป ก็มีคนเตือนเยอะอยู่นะครับเรื่องนี้ว่าราคานี้มันเร้าใจ ผู้คนก็เศรษฐกิจแบบนี้ด้วย ก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าด้วยความที่เราวันก็อยากจะขายนะแล้วเราก็คิดว่าเขาคือลูกค้าเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นผู้ร้ายนะ
ได้ตัวไหมสรุป
คือเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ตัวเขามานายเจริญอายุ 31 ปีเป็นพนักงานบริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่งที่จังหวัดระยองนั่นแหละ เข้ามอบตัวเองเลย
อืม
เข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.บางละมุงจังหวัดชลบุรีแล้วก็ให้การว่าผมเนี่ยแหละก่อเหตุใช้รถจักรยานยนต์ที่ไปยึดมาจากลูกค้าไฟแนนซ์
เอา ไปยึดเอารถที่ไปยึด
ไปก่อเหตุ
ไฟแนนซ์เอาไปยึดรถเข้ามาเขาผ่อนไม่ไหวไปยึดมาเอามาก่อเหตุ
แล้วหลังก่อเหตุก็นำไปขึ้นรถกระบะของไฟแนนซ์อีกทีนึงอีก เพื่อจะนำไปส่งบริษัทในกรุงเทพ แหม ระหว่างทางก็เลยนำสร้อยคอทองคำ2เส้นไปจำนำที่ร้านทอง2แห่ง
เก่งด้วยนะไม่ขายนะ
จำนำ
เอาไปจำนำตึงเพราะตอนนี้ทองแล้วราคาสูงอ่ะจำนำก็ให้ราคาเยอะอยู่เอาไปจำนำ2เส้น
แม่ก็โทรคุยและสังเกตว่าเอ๊ะทำไมลูกนี่พูดจาวกไปวนมา ก็เลยจับโป๊ะลูกได้ไปก่อเหตุมาใช่ไหมเนี่ยแม่ก็เลยเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวเถอะลูกเขาก็เลยเข้ามอบตัวกับตำรวจตามที่แม่ขอนะคะจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ถูกคุมตัวส่งสภ.มาบตาพุธเพื่อดำเนินคดีกันตามกฎหมายสาเหตุที่ลงมือ เป็นหนี้นอกระบบ
หนี้นอกระบบก็ส่วนหนึ่งผมว่าแต่ที่สำคัญที่เป็นอีกหนี้หนึ่งก็คือ
หนี้พนันค่ะ
เป็นหนี้พนัน
ก็ใช้มอเตอร์ไซค์นี้ รถ
มอเตอร์ไซค์ที่เขายึดมา
ใช่ครับแล้วก็ เขาขึ้นรถคันนั้น
เขาไม่เป็นรถที่ไหนอ่ะ หรือเขาจอดไว้ข้างทาง
เขาจอดไว้อยู่ที่ตึกอะไรนะจำตึกไม่ได้แต่ว่าเขาไปเปลี่ยนรถเขาเอารถนี้ขึ้นมา แล้วก็ขับรถเข้ากรุงเทพ รับสารภาพครับคือเอาทองไปจำแล้วก็โอนเงินใช้หนี้
จำนำที่ไหนบ้างคะ
มีที่พัทยาที่หนึ่ง
แต่ที่หนึ่ง
พนัสที่หนึ่งเขามีหนี้สินอยู่นิดนึงคือเขาไปกู้นอกระบบมา แล้วก็ ติดการพนัน นิดนึงเขาบอกอย่างนี้นะ
มันไม่มีหรอกนิดนึงมันมีแต่ไปกู้หนี้นอกระบบเอาเงินไปใช้หนี้พนันทั้งนั้นไม่มีใครร่ำรวยมาจาก เว็บพนันออนไลน์นะ
พนันนี่ยิ่ง
พยายามจะทำ
ใช่
ลายล้างกันอ่ะ
พนันนี่ยิ่งกว่าไฟไหม้บ้านนะคะเขาบอกว่าไฟไหม้บ้านนี่ยังเหลือที่ดิน
เอามาพูดอีกแล้ว
ถูกไหมพนันนี่คือที่ดงที่ดินก็เอาไปหมด
ที่สำคัญไปกู้เพิ่มอีก
ใช่
หนี้ติดลบไปอีกอ่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ